กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกันเช่นเคยเนาะและสำหรับ channel ครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกม Mahjong Ways 2กันครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงครับในกลุ่มโกไทม์ของเรานะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับครับจะมีการแจ้งเกมเนาะ PG โจ๊กเกอร์แพมเมติกค่ายละ4เกมเนาะสามารถเลือกเล่นตามในรอบโกไทม์ได้ครับครับในรอบนี้ผมมาเล่นตามสมาชิกอีกแล้วครับไปเห็นเพื่อนสมาชิกในกลุ่มเนาะมีแตกเกมหลายๆเกมครับคลีโอก็มีแตกมาเนาะแล้วก็มีเกมมาจองคนนี้แตกมาครับครับคนนี้ก็แตกมาฮะเดี๋ยวขอลองไปตามดูอีกแล้วครับโอเคประมาณนี้ฮะกับกลุ่มโกไทม์ของเรานะแล้วก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะช่องนี้เป็นช่องใหม่ครับอ่ะไปกันเลยฮะกับเกม Mahjong Ways 2ครับเพื่อนครับไปฮะ อ่ะโอเคมาครับเพื่อนครับในรอบนี้เราทุนมาที่341 บาทครับเพื่อนครับเดี๋ยวผมขอเริ่มที่ bet 2เนาะ10หมุน10หมุนไปเรื่อยๆครับเพื่อนครับดูหน้ารายคำนวณไปฮะ ดูซิว่าในรอบนี้มันจะคำนวณดีหรือเปล่าเนาะกับเกม Mahjong Ways 2ครับเพื่อนครับ Mahjong Ways 1ก็มาดีแล้วฮะดูซิว่า Mahjong Ways 2มันจะโอเคหรือเปล่าเพื่อนเอ้ยโอ้โห combo ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับเพื่อนครับแต่หน้ารายกินก็มีอยู่เรื่อยๆเนาะถือว่าหน้ารายมันก็แตกอยู่ครับเพื่อนครับ ใช้ได้อยู่มาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเพื่อนครับ bet 30หมุนต่อเนื่องฮะจัดไปครับเพื่อนครับโอ้ scatter 2ตัวเพื่อนเอ๋ย ถ้าแบบ2ตัวมันมาบ่อยๆนะก็มีโอกาสเข้าฟรีสปินครับเพื่อนครับอ๋อนั่นไงเพื่อนเอ๋ยแหมเอาซะเสียงดังเลยครับเพื่อนครับอ่ะเข้าฟรีมาใน bet 3ครับเพื่อนครับถามว่าดีใจไหมไม่ได้ดีใจนะครับเพื่อนครับเพราะมันเข้ามาเร็วเนาะผมก็ไม่ชอบเนาะเวลาถ้ามันเข้ามาใน bet ต่ำๆครับเพื่อนครับโอกาสที่มันจะเข้ามาใน bet สูงต่อไปที่ผมจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันจะน้อยครับเพื่อนครับ แล้วคิดว่า bet 3นี้จะแตกเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ สำหรับผมเนาะก็ไม่เยอะนะเอาจริงถ้าคิดว่ามันแตกเนาะ อย่างน้อยๆก็ต้องเข้า bet 5ครับเพื่อนครับมันถึงจะแตกดีกว่าเนาะ อ่ะมาดูฮะ bet 3จะจบที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับได้มา20 31 บาทโอเคหมับเข้าไปมี combo อยู่นะ แต่ก็ยังเบาครับเพื่อนครับ33 บาทอยู่ฮะ6หมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับ ว่าว1ฮะ ว่าว2เพื่อนเอ๋ย อ่ะคำนวณมาบ้างเพื่อนอย่าเข้ามาแบบน่าเกลียดไม่จ่ายเนาะ39 บาทครับเพื่อนครับเห็นไหมเพราะว่า bet มันต่ำครับเพื่อนครับโอกาสที่มันจะแตกบึ้มบั้มซัมโบอะไรพวกนี้มันก็ยากครับเพื่อนครับถ้าแตกมาก็แตกไม่เยอะเนาะแน่ๆเลยครับเพื่อนครับโอ้ยหรือว่าเราจะคิดผิดครับเพื่อนครับ สั่นสั่นทำไมเพื่อน ดูดิ71 บาทครับเพื่อนครับ ยังเหลืออีก2หมุนสุดท้ายฮะ จบที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับสวยไป โอ้โหได้อักษรจีนเขียวครับเพื่อนครับดอกนี้สวยงาม หมับเข้าไปเพื่อนเป็นชุดถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ แต่มันไม่เยอะครับเพื่อนครับดูดิได้มา157 บาทอยู่อีกฮะหมุนสุดท้ายฮะ จบไหมฮะจบไหมฮะมาเพื่อนเอาหน่อย หมับเข้าไปโอ้โหแมงว่าวฮะเพื่อนฮะเห็นไหมจบไม่สวยครับเพื่อนครับได้มา157บาทฮะใน bet 3เหมือนที่ผมบอกครับเพื่อนครับ เข้ามา bet ต่ำๆเนาะโอกาสที่มันจะจ่ายแบบเยอะๆอะไรแตกๆดีๆก็ยากครับเพื่อนครับ มาไม่เป็นไรลองปั่นเรื่อยๆครับเพื่อนครับถือว่ารายนอกก็คำนวณ combo อะไรดีอยู่นะ combo ไม่ดีครับแต่รายนอกก็มีแตกอยู่เรื่อยๆเนาะ อ่ะเรามาหวังกันจากรายนอกก็ได้ครับเพื่อนครับ โอ้ bet 5เอ้ยไม่มี combo แล้วครับ bet 5โอ้โห หมาควายเพื่อน combo ก็ไม่ดีว่ะ bet 5พอเราเล่นแบบ
东园一点红。
เพิ่มไปเรื่อยๆเนาะ bet หนึ่งแตกปุ๊บอีก bet หนึ่งจะไม่แตกตลอดเลยเนาะลองดูฮะมา bet 10ต่อเนื่องครับเพื่อนครับ10หมุนจัดไปฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นอะไรเอ่ยฮัลโหล
五条。
คำนวณมาหน่อยเพื่อนโอ้โห แม่งไม่มี combo เลยครับเพื่อนครับ แบบนี้ต้องวัดแล้วหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหดูดิ
二条。
มีแบบดูดยาวๆเหมือนกันนะเอาจริง
三筒。
โอ้โห แต่จริงผมอยากให้มันเข้า bet 10นะถ้าแบบมันเข้ามาใน bet 10มันก็มีโอกาสแตกมากกว่าเนาะ เพราะ bet 3อย่างที่บอกฮะ bet 1 bet 3 bet 2 bet 3อะไรอย่างงี้ก็น้อยครับเพื่อนครับแตกก็แตกน้อยนะโอ้ยลายนอกยังดีกว่าครับเพื่อนครับ combo มาดีกว่าอีกลายนอก
一点红。
กินดีกว่าครับเพื่อนครับ มาฮะลองดูใน30หมุนนี้มันจะเข้าฟรีให้เราหรือเปล่าเนาะโอ้โหแม่งดูดย้ำเหมือนกันนะ หมับเข้าไปเพื่อนโอ้โหจีนแดงแม่งไม่เข้ามาช่องหนึ่งครับเพื่อนครับ เอาสิในรอบนี้เราจะเจ๊งหรือเปล่าครับเพื่อนครับ หมับเข้าไปเพื่อนเป็นชุดดอกนี้โอ้โหแม่งไวลึกไปหน่อยครับเพื่อนครับ
东园一点红。
ได้แตกนอกมาบ้างก็โอเคครับเพื่อนครับ ไม่ได้แบบดูดอย่างเดียวเลยเนาะ
东园一点红。
มาเพื่อน 10หมุนฮะหมับก็โอ้โห
二条。
ยาวๆหน่อยเพื่อนโอ้โห5จุดไม่ถึงครับเพื่อนครับ มา6หมุนโอ้ scatter มาบ่อยอีกแล้วครับเพื่อนครับ
五条。
แบบนี้อย่าบอกว่ามึงจะเข้าอีกนะ โอ้โห หมับเข้าไปเพื่อนหมับเข้าไปโอ้โหดูดิ scatter แม่ง2ตัวมาบ่อยแบบนี้จริงๆมีโอกาสเข้าสูงครับโอ้โหดูดิแม่งผมขอเพิ่มแล้วกันเนาะ bet 20ครับเพื่อนครับวัดดวงกันเลยฮะวัดใจฮะ10หมุนไปเพื่อนจัดไปฮะเอานั่นไงเพื่อนครับบอกแล้วเนาะ scatter มา2ตัวบ่อยๆฮะมีโอกาสเข้าแน่ๆครับเพื่อนครับ มามึงต้องเข้าใน bet แบบนี้ครับเพื่อนครับ bet 20เนี่ยมันถึงจะ work ครับเพื่อนครับถ้าแบบเข้ามาใน bet 3อะไรแบบนี้มันไม่ work ใช่ไหมเพื่อนสวย 5.2 ช่อง2โอ้โหเป็น2จุดแทนขอ5จุดเพื่อนช่อง2โอ้โหเป็น5ขีดแทนครับเพื่อนครับอ่ะ110บาทครับเพื่อนครับยังเหลือ7หมุนฮะ8หมุน4รวมหมุนนี้ด้วยโอเคว้าวไป1ครับเพื่อนครับ สวยวายตั้งรับตั้งล็อกหมับเข้าไปเพื่อนสวยงามครับเพื่อนครับ โอ้โหขอกรอบช่องหนึ่งกรอบช่องหนึ่งกรอบรูปช่องหนึ่งไม่ลงมาให้ครับเพื่อนครับ236บาทฮะยังเหลือ5หมุนครับเพื่อนครับ เอ้ยอย่าว่าวดิเพื่อน เอ้ย ยาวๆไปเพื่อนยาวๆไปหมับโอ้โห มีวายแม่งตั้งรับตั้งล็อกแบบนั้นยังไม่มีตัวคำนวณครับเพื่อนครับไอชิบหายอย่าบอกนะ เอาอีกแล้วโอ้โห 290 บาทอยู่ครับครับถือว่าน้อยมากนะแบบนี้นะเราต้องลุ้น2หมุนสุดท้ายครับครับสวยเพื่อนยาวๆไปเพื่อน หมับเข้าไปโอ้โหสวย3จุดช่องหนึ่ง แม่งเอ้ยหมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับ ยังไงสิ โอ้โหยาวๆไปเพื่อน5ขีดหมับเข้าไปเพื่อนสวยต่อเนื่องมา โอ้โหเบาไปหน่อยวะ จบไม่สวยครับเพื่อนครับเข้าฟรีมาใน bet 20ได้มา640 บาทแบบนี้เอาจริงนะ ไม่คุ้มเท่าไหร่เนาะเพราะว่าปกติถ้าเข้ามาใน bet 20อย่างน้อยก็ต้อง 1,000 นะ ถ้า bet 10เข้ามาประมาณ620ก็ถือว่าได้อยู่นะแต่ถ้าเป็น bet เขาเรียก bet 20ถือว่าไม่ work ครับเพื่อนครับแต่ลายนอกยังกินดีอยู่นะโอ้โหผมขอเล่นลายนอกดีกว่าเนาะมาลองเพิ่ม bet ดีกว่าเพื่อนครับเพราะว่าลายนอกแม่งยังแตกดีกว่าเข้า free spin อีกเนาะ แต่จริงก็ถ้าแนะนำให้เพื่อนๆก็หนีได้ครับเพื่อนครับ ผมขออีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ ลองดูฮะถ้ามันแตกดีๆสักดอก2ดอกเนาะเดี๋ยวผมก็เลิกแล้วครับเพื่อนครับโอ้ยสวยหมับเข้าไปเพื่อนโอ้โหดอกนี้สวยงามครับเพื่อนครับ สวยต่อเนื่องมาเพื่อนโอ้โหสักหน่อยฮะ222 บาทครับเพื่อนครับแตกนอกมาฮะโอ้โหเป็นชุดดูดิ scatter 2ตัวอีกแล้วครับเพื่อนครับ มึงมาเพื่อนมาเพื่อน เอาหน่อยสวย2จุดหมับเข้าไปเพื่อนมีวายตั้งรับตั้งล็อกอีกแล้วหมับเข้าไปโอ้โหเป็นชุดครับเพื่อนครับ โอ้โหแตกนอกมา672 บาทครับเพื่อนครับโอเคผมพอดีกว่าครับเอาที่ 1,500 ถ้วนๆแล้วกันเนาะมาขอปัดเศษนิดนึงครับเพื่อนครับ ผมว่าจริงๆหนีได้เลยเนาะอย่างที่บอกครับแบบเราดูแล้วว่าขนาดเข้า scatter ใน bet 20เนาะแล้วมันยังคำนวณโอ้โห scatter 2ตัวเข้ามาไม่แบบจ่ายไม่ดีเนาะเราอย่าไปฝืนเล่นกันเพื่อนครับถือว่าเราได้กำไรประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับเพื่อนครับอ่ะเอากำไรเอาทุนมาเท่าไหร่นิดหน่อยนะฮะ200-300เองเนาะได้มา 1,500 ก็ถือว่ากำไรดีแล้วครับเพื่อนครับอย่างที่บอกเสมอฮะได้กำไรแล้วก็ต้องเลิกเนาะอย่าไปฝืนเล่นต่อครับเพื่อนครับแล้วยิ่งแบบดูว่าถ้าเข้า free spin แล้วมันไม่จ่ายแบบนี้ก็อย่าไปฝืนเล่นเนาะอย่าไปตะบี้ตะบันเล่นครับเพื่อนครับโอเคสำหรับกลุ่มโกไทม์นะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับเพื่อนครับแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะและสล็อต Channel ครับไปแล้วฮะ bye ฮะ